อ่าสวัสดีครับอยู่กับ C O M-T.V ซี เอส กับแบบ Herobrine Returns นะครับ กับเอิมมาสองคนไป
กับไอ้เหี้ยไอรอนแมนกับผมสเลนเดอร์แมนนะครับ
ไป เหรอวะ ใส่หูฟังด้วย
อ่ะ
แล้วก็ไอ้หน้าดำ
ไอรอนแมนวันนี้ผมจะให้คุณลุยครับ คุณแก้ปริศนาเองครับ ไอ้เหี้ยหน้าดำอย่าไปยุ่ง
ส้นตีนเถอะ
อ่า เราจะแก้ปริศนาได้ไหมว่าติดตามว่าคลิปนี้เสียเวลาเริ่มต้นไปเท่าไหร่ อันนะ
ก็ดิ
ถ้า fail fail นะ ผมแก้ให้เอง อ้าวมึงหยิบไปเลยเนี่ย มัน fail ครับ ดู ใส่อีกอันนึงเลย ไอ้กูเป็น game mode แล้ววะ ขออนุญาตปรับ game mode สักครู่ครับ
เออ
โอเค นะ กด normal ครับ แล้วก็ไปเลย
เฮ้ย
อาเบะอาเบะอาเบะ
เฮ้ย ไม่อยากให้กูแก้เองวะ
อาเบะ save ครับ save นอน save
ถึงก็แหลกอ่ะไอ้ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
ถึงกับแหลกอ่ะ
มีชิปหาย มาหยิบของมาเร็วครับ
ไหนบอกจะให้กูนำวะ
หยิบหนังสือด้วยนะ มันเป็น quest
โอเครู้อยู่รู้อยู่ ดูพวกมึงเล่นกันอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมืดมืด
จริงไม่ได้ดูหรอก
เนาะ เอาจริงยังไม่ได้อัพเลยนะ ถ่ายเมื่อวานเนี่ย fail ไฟหาย
เออ
เอ้ยไฟหายนะฮะ
เฮ้ยเท่จังเลย
ให้บวกให้บวกให้บวกครับ บวกให้หมดครับ
ไม่ได้เลย ได้หรอกขอ
แต่ยังมีโซแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ขอว่างอะไรก็ได้สักอย่าง
ไป
ยังไม่
เก็บเนื้อไว้ใช่ไหมเก็บเนื้อปะ
ต่อ
เก็บเนื้อไว้กินที่หลังครับ
ไม่เนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ย
เจอซอมบี้เหรอ
เนื้อ เออ
เก็บไว้เก็บไว้
โอเคเก็บอยู่ ได้รองเท้าบวกสองใช้เลย
เก็บไปใส่จะใช้เลยก็ได้นะ
ใช้ดีกว่าว่ะเดี๋ยวเก็บอันนี้ให้มันไม่ต้องเก็บ
เอ้า มึงโดกูตลอดเลยนะไอเนี่ย
ของใกล้พังก็ปล่อยมัน
ใครครับ โดครับ
วิ่งผ่านหน้ากูเลยสัส
เฮ้ยไอ อนูปักหัว
เฮ้ยขอดำดิขอนำบ้างดิไหนจะให้กูนำ
อ่ะให้นำอ่ะนำนำ
นี่เหรอ
ให้พี่แกรู้เรื่องแล้วอ่า โอ้ผมรู้สึกได้
แต่เราก็ไปรัดโอเค
นี่ได้ดาบดาบแหลมคมโหดีจัง
ยูโรบราย
เก็บไว้ก่อนดีกว่า
ทิ้งแม่งอยู่นั่นแหละ
ใช้ให้หมดเลย
อุ้ย
แล้วเก็บไว้ เอาด้วยจ้า โอ้โหไปกันไม่รอกันเลย
ก็มึงมัวแต่ทำอะไรอยู่ล่ะ
ก็นั่งหาของอยู่นะ
ใครไม่ดูดใครไม่ดูดสกอบไปวะเมื่อกี้
มีหมวกอันนึงเอาป่ะ
เอามาดิเอาหมด กูงก
เอาไป
อ่ะไปต่อต่อ
ให้ไปเลย
ให้มันตรงกับทางเดิน
ส้นตีนเถอะ ไม่เอ็นชานไม่บอก
ไปเลยสเลนเดอร์แมนนำ
เซเลนเดอร์แมนที่ไหนผมคืออะไรอะไรหน้า
อ๋อไอ้หน้าขาว
ไป คนไร้หน้าไร้ตาสังคม
ใครเอาไว้สัตว์แรง
quest ล็อกต้องอ่านไม่ต้องอ่านหรอก
เดี๋ยวค่อยอ่ะเฮ้ย อันนี้นะครับมันจะกระตุกนิดนึงนะฮะ
อุ้ย
ฮีโร่บูราไฮ
ฮีโร่บาย
ออกไม่ได้อ่ะ
เพราะมันยังไม่ให้เราออกไง
โอ้ยเด็กเด็กใหม่
ต้องทำไง
ก็รอก่อนดิรอพวกเราบ่นจบก่อน จนกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยจะไปอ่ะ
อ๋อ โอ้โห คืออะไรเนี่ยอะไรตัวข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเกมค้างกระตุกกระตุกขอใหม่ครับ คือเจออันเนี้ยแม่งกระตุกสัตว์อ่ะ
กระตุกโทษ ทำไมมันสมอลนิกมันมีอยู่หนึ่งเองวะ
fuck wish fuck wish
เฮ้ยเขามีดวงวิญญาณหนึ่งอันเองอ่ะ
กระตุกอือหือ
เก็บไว้ก่อน
กระตุกเต็มที่เลยครับ
ขอโทษนะครับถ้าเกิดกระตุกถ้าเกิดกระตุกก็ขอ
มึงอัดเหรอครับกูอัดครับ
โอ้ย ไอ้กระเบิดจังเลย
น่าตกใจไหมล่ะ แม่งระเบิดทีแม่งกระตุกชิบหาย
พอครับหมดยัง
เฮ้ยจบยังจบยัง โอเคจบแล้ว ลดสักทีสิครับ
เฮ้ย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 
หยิบหยิบ
ขอด้วย
เร็วเร็วต้องเร็วไว้ก่อน
เอาหมด เขามึงรู้ทางอะเนาะ เจ็ดเป็ดตกเลย
ไม่ไปตกเลย
ต้องต้องขึ้นไปปะเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว แล้วขึ้นมาทำไมหรอ
ก็ไม่เห็นมันขึ้นเลยนะ ไม่กินเนื้อและเกียดกิน
นี่เรามีเนื้อไก่ไว้แดก
ว่าไงต่อ ไปดูวิกเตอร์ดิ วิกเตอร์
เอาให้เราไปโดของอะขั้นแรกก็คือต้องลงโดของก่อน
นั่นสิ
เป็นชีวิตจิตใจครับ มันห้ามกันไม่ได้นะครับเรื่องนี้ การรองเท้าคนตีนธนู อ่าคุณคุณเบสครับ
จ้า
เอาไปดาบเทพ
จริงกูก็โอ้ โอ้กูก็มีเหมือนมึงนะแต่ว่ามันของกูใกล้พัง
แต่อันนี้แม่งไม่พังครับ
มาใกล้พังกันทุกลายนั่นแหละครับ
หยิบหยิบหยิบ เจออะไรหยิบให้หมดครับ จะจบบล็อกหาพี่มึงเหรอ ไอ้สัตว์กูตกใจนึกว่าเสียงอะไร
อืมอืมอืม
ไปดูของมันอื่นต่อ
ไป ไอ้ไตน่าจะได้เยอะสุด
มันเป็น มันเป็นไอเนี่ยอะไรวะคือเขาเรียกแบบเป็นสันดานเป็นโรคโรคจิตนะฮะ คือถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้
เหรอ
คนเร็วหรือไงวะ
อันนี้ริวยุ่งไม่ได้ริวไหนริวไหนพาดพิงเนี่ย เหี้ยเดี๋ยววิดีโอกูโดนแบนเดี๋ยวคลิปกูโดนแบนหรอไอ้สัตว์
เรื่องเรื่องมึง
หรอ
เฮ้ยผมมีรองเท้าให้พวกคุณด้วยแหละ
เย่ได้หมวก เก็บใช้เลย
อยู่ไหนครับ
ข้างหลังจ้ะ
ไหนวะหลังเนี่ยอ๋อ
ข้างหลัง ไป
ไหนวะ กูงงว่าตรงไหนอ่ะเออ
โอเคพร้อมยัง
ตรงไหนล่ะครับมึงอยู่ไหนอะก็แสดงตัวกูเห็นหน่อย
อืม มาอยู่ข้างหลังอะ
สักที่หนึ่งในแมปเนี้ย
อ๋อเบสเอ้ยเออคุณเบสครับเอาไปครับ ส้นตีนมหาการ
อะไร
อ่ะเอาไปใครยังไม่มีธนูเอาไป
กู
เออไม่ ได้แล้ว
โอเค
มีลูกมีลูกธนูอันเดียวเอง
มันก็บุกแน่
มัน infinity นะ
เออ
เออมีอันเดียวมึงก็ยิงได้ ยิงเป็นพันรอบก็ได้
ไม่มีว่ะ จริงไม่มีสักอันเลย มีแต่กระดูก
เฮ้ยแลกของไม่ได้
แลกไหม
มึงแลกอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้แลก
กูแลกอยู่
มาแลกแล้ว
แลกแล้วใช่ไหมเฮ้ยหันมาหากูดิ เร็วจะแลกก็รีบแลก
อ่ะ
เสร็จยัง
โอเคเสร็จแล้ว ทำงานก็ต้องการอาหารเป็นหลักนะฮะ
รอแป๊บนึง
เออซาติอยู่ไหนซาติ
อืม
คุณตายโอเคไปดักรอเลยตรงตรงนี้ดิ
รู้
ไป
ดูเดี๋ยวป้าต่อ
เราไปแอบดู spoil มา ใช่ป่ะ
เหรอวะไม่ใช่กูรู้เหรอ
ไม่เล่นเล่นเมื่อวานไง ไอ้เหี้ยเล่นเมื่อวานแล้วไฟล์วิดีโอแม่งหายอัดลงไม่ได้
ไอ้เหี้ย
โห
แม่ง เมียวตัวไหนวะ
ใครมาดูตรงวะ
โหเมียวตัวไหนวะแม่งอัดเฟล
เฮ้ยขอแล้วดิ
เฮ้ยใครไม่ดูธนูไปวะเมื่อกี้
เดี๋ยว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 ใครมีลูกธนูสองอันขออันนึง
อ่ะผมให้เลยอันนึง
เอออันหนึ่งก็พอแล้วใช่ไหม
กูมันไม่มีเลย
พร้อมไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย ของกูรู้สึกเหมือนจะน้อยสุดนะ
เหรอ
โดนใครดูดไปอ่ะธนูกากๆอันนึงอ่ะ
แไม่ไปอ่ะ
ไปดิปะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว อ้าวอ้าว
อะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
แม่งไม่ยอมวาร์ปว่ะ
เออ นะขอตัดคลิปนะครับ
ไม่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 มันมีวิธีอยู่นี่ว่ะ เออไม่มีแล้วโอ้ยเหี้ยไปไม่ได้แล้ว
ตัดไหมเซ
อื
อ๋อมันต้องเข้าในนี้ใช่ไหม
ม เออใช่เข้าไปสู้กับบอลนะฮะ
ทุบ
ไอ้
ตัด
เลยได้ไหม
เหี้ยเนี่ยตัดนะตัดตัดตัดโอเคตัด
ตัดแล้วโอเคไปละ มาต่อเลยนะครับโอเค
โอเครู้แล้วแหละเมื่อกี้ทำไมยังไม่ติด
เราลืมไปโบสถ์ใช่ไหม
ลืมคุยกับนักบุญเหี้ยลืมคุยกับปัน
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมใช้เวลา
แม่งเสียเวลากับปัญหาโง่ๆไปกด
ไม่นานมากแต่ปะ
ถ้าเฟลไอ้สัตว์กูแช่งเหี้ยคนทำแมปเนี่ย
ครับ โอ้ ไงวะ
มืดมืด
อืม
บอสยังไม่มาครับบอสยังไม่มาครับ
เออก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ไม่น่าเฟลเลยเนาะ
ที่หลบภัยมึงนี่นะ คือจะบอกจริงอ่ะเราเล่นมาก่อนแล้วใช่ไหมครับอัดเมื่อวานเมื่อคืน
มีเมียวตัวไหนทำเฟลวะ
เมียวตัวไหนทำ fail ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยไม่ได้ fail หรอกไอ้เหี้ยไฟล์วิดีโอหาย
เสียงเฟซกูโอ้โหลืมปิดอีก
อุ้ย
นี่บอสมึงอะ
ยังยังไม่มาบอสยังไม่มา
ตบยากจังวะ
แม่งเร็วไง ใครดอกซอมบี้เฮิร์ตเอาไหมผมนะ หรือว่าคุณจะโยนลงมานี้ก็ได้
อะไรคือซอมบี้เคิร์ด
อ่ะ รอ รอดู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใครเอา
เอาเอาโยนลงไปใน
อืม
hopper
hopper ไหนวะ
ไอที่มันบอกให้ put อันนั้นน่ะ put เด็กอุดมอ่ะ
อะไร เหรอ
เป็ดเป็ดพุทเดชอุดม <laughs> เฮ้ยเออพี่ฮาเว้ย
ขำเบื่อหาย
พาดพิงไอ้เหี้ย ใส่ไว้เลย เร็วไอ้สัส เดี๋ยวไปไอเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวคลิปกูโดนแบน
ไม่เห็นกลัวเลย
ไอสัตว์ไม่ใช่ channel มึงนี่หว่า
เออว่ะใช่ไหมกูก็ลืมแล้วเนี่ยไหนกูได้ขีดแล้วเดี๋ยวทิ้ง
ชีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ้าวมืด
เหี้ยมืด
เอาเฮ้ย
ทำไมครับ
เดี๋ยวมึง
เฮ้ยมาแล้วบอส
กลัว กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหน
หัวใจดำอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกหัวใจดำอย่าเพิ่งบวก
โอเคมาแล้วครับ
หัวใจให้เป็นสีธรรมดา
ปิดเฟซมา
เออ อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ ไอสัตว์ทำอะไรมึงยังทำอะไรมึงทำอะไรมึงยัง
มึง มึงวาร์ปได้
อีเหี้ย Slender Man
อุ้ยไม่งดราก้อนบอลเหรอวะ
แล้วก็
โอ้
ดักมันบอลอะไรมึง
ผิดเรื่องปะ
อุ้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
ดราก้อนบอลเหรอดราก้อนบอลเหรอมึงเป็นโงกุลเหรอไอ้เบ
เฮ้ย
แฟนตาซีเหรอ
จิต้า ตายแล้วไงเจอกูตบเข้าปากเลย
เอ้ยใครได้ช่วยบวกกูแทนกูดิเหี้ย
เดี๋ยวกูบอกให้เดี๋ยวหาก่อน
มาเลยซัด
เด็กธนูรอแล้ว
เจอดราก้อนบอลแน่ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
อืม ยิงโดนมาวะ
อ่ะตายแล้วอะไรวะ Look up in the sky ข้างบน คืออะไร
ระวังดาวตก
อ่ะกูว่าแล้วนี่ไงที่กูกดแล้วมันจะเบิร์นอะไรเงี้ย
ตุกกระตุก
กระตุก กระตุกอืม
เออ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 กระตุกเออ
เออเออเออกระตุกกระตุก
โอ้ย กระตุกสุดๆมาละ
โอเครอเอ๊ะจะไปยืนตรงนั้นครับอย่าไปยืนตรง
รีบ เออ
Nether ครับ
มานี่
ยืนทีนี่มึงเอ้ยล่อมาล่อมา ล่อมา
อย่าล่วงนะไอ้สัตว์
ล่วงทีนี่มีเฮอ่ะ มันจะไม่เสียเวลาคลิปนะ เอ้ยมันตบอีกทำไมเรา มึงบอกจะพุชนี่ง่ายนะ ลงไป
เย้
ฟิว
โอเคถือว่ารอบนี้ ถือว่ารอบนี้อันเนี้ยเร็วกว่าที่เราถ่าย
ไม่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 อะไรวะเลือดกูเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยขอขอบ้างขอบ้างขอบ้าง เฮ้ยไม่เอาแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเขาของของวางไว้กล่องได้ป่าวะ
ต้องกด view order เลยต้องเช็ค
แยกย้ายของ
เฮ้ยขอไก่ ขอสเต็กแล้วกัน
อุ้ย ไก่เยอะจังวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีอะไรน่าใส่บ้างวะ โอเคมีแค่นี้แหละมั้ง โอเคเสร็จละ
โอเคธนูมีมีพร้อมมาแล้วใช่ปะ
เฮ้ยธนูยังไม่มีว่ะอย่าเพิ่ง โอเคแล้วมีละแล้วก็ขอไก่เอ้ยไก่ไม่เอาดีกว่าป่ะโอเคยัง
โอเคแล้วก็
โอเคแล้วลงเลยนะเอฟ
ลงเลยครับลงเลยครับ มาลงไปต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ก่อนไปทำอะไรจำด้วยนะว่ามันมีอะไรเดี๋ยวไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้นุ้ย
นะ เออว่ะ quest เสร็จยัง quest สามต้องอ่าน quest ก่อนนี่เฮ้ย ลืม
โอ้ถ้ากูไม่พูดขึ้นมานี่
Enter School Cave ปะกดเลย
เดี๋ยวกูกดเอง
ไป
มึงมึงไม่มีทางแย่งสิ่งกูได้หรอกไอสัตว์นี่แหละครับมหาภัย
เตอร์ยังแล้วอ่ะ
ระเบิด
ไป
พายปรมาณูเหี้ยไทยทุกอย่าง
แล้วเราแกไปถึงด่านไหนกันวะ
เฮ้ย
ไปถึงนู่นแล้วไป Nether แล้ว
อ๋อแล้วจะจบยัง
เราจะมาสู้แบบ เราเรามาสู้กับไททันสูงหกสิบเมตรถุย
เฮ้ยเจ้าของอยู่ตรงนี้นะเว้ยอะไรวะธนูฮาเลมเชค
อ่า หนูหาอะไรมาเช็คห้องอ่ะ
อ๋อวันเขียนกูเห็นอ่านเป็นเช็คเช็คเลย
ยิงตา
อ๋อเหรอแต่ไม่รู้อ่ะ
มา
โอ้โห
เออ ต้องยิงใช่ไหม
หน้ากูเลยอาเคบอดไปหนึ่งข้าง รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนเล่นเฮียทักอย่างที่แม่งแบบให้ยิงตา
อ๋อมาแล้ว
creeper บิน
อ่ะเราเราเราต้องเปิด โอ พี เราเล่นไปด้วย
โอ้โหไกลยังวะ
ถุย
กูลืม โอ พี กูลืมปิด โอ พี มึงเลย เดี๋ยวเถิด
ไม่ไร
อุ๊ยไอ้สัส
อืม
คือผมแนะนำเลยนะเก็บ gunpowder ไว้ เชื่อผมเลย คุณจะรู้แล้วว่ามันมีประโยชน์ในตอนไหน ยิงเงี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเก็บเก็บ gunpowder ด้วย
เฮ้ยกูตกลาวาเฮียแล้วไง
ไฟ
บ๊ายบาย
จะตายแล้วเกิดใหม่ซะ
เป็นไรละ
อ่ะแล้วมันจะเกิดใหม่เกิดตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ
แต่มันจะแหลก
อยู่โอเคโอ้แหลกมากโอเคหายแหลกแล้วไปต่อ
นี่ creeper บินไอ้สัตว์
ตีไม่ติดเลยว่ะแหลกอยู่
อืม เอ้ย
เราไป
เบสเบนอยู่ประจำการตรงนั้นไปเลยรอแม่งบอกให้ยิงตามเลยมันก็ยิงเลยนะ
เราไปตายที่นรกดิ
แหลกเลย โอ้โหโอ้โอ้ ทำไมดาบม้างตกกูไกลยัง
มันแหลกจังวะ
ใครได้ ไอ้ gunpowder ยิงตา ส่งขึ้นข้างบนเร็ว
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ไปไปไปเลย
ๆมาบังเลยกู
ไปแล้วเว้ย โอเคยัง
ว่าอี creeper gunpowder เออจึ๊บ ตัดต้องต่อหน้าต่อตากูเลย
<laughs>
ใครจะเอา gunpowder บอกนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยให้ใครเออมึงเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยกูทิ้งผิดเลยนะ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกนานกว่าเราจะได้ใช้อ่ะ ต้องเก็บไว้ให้ดี
ตีกูจังฮะตีกูจังฮะ ตีต่อเว้ย
ไอ้นี่ก็เตียงเลยไอ้เหี้ย เมื่อไหร่มึงจะให้กูเข้าอะทีวะ ปากมึงฮะ
gunpowder เก็บ
รู้สึกว่าคุณไอรอนแมนจะโซน้อยนะ
เออ โอ้โหไอรอนแมนหรืออะไรวะเนี่ยไม่ช่วยคนไม่ได้เลยโดนฆ่า
โอ้โห เราจะไม่เข้าไปในป่าครับเรา
ระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ย
เราจะไม่เข้าไปเขา
ระเบิดเลยอ่ะ
โอ้ย
เราจะไม่เข้าไปให้มันแดกแบบเอเลนถุย
มึงมึงมึงอย่าผิดเรื่อง
จะตายแล้วนะเว้ย เฮ้ยสมมติถ้าเกิดโซกูหมดจะเป็นไรปะวะ
ก็ติดลบไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
แล้วไม่ไง
คือสกอร์มึงก็จะเหี้ยขึ้นมาทันที
อ๋อก็แค่สกอร์เหี้ยใช่ไหม
เออใช่
อ๋อ ไม่สนใจหรอกเหี้ย กูให้คนดูฮาๆก็พอละหาเล่นมุกที่แม่งไม่แปลกเท่าไหร่
ว่ามึงมึงเล่นมุกทุกมุกก็แป๊กหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่แปลกเว้ย
แม่ง
ชุดอาย
โอ้โห
ชุดอาย
ยิงอยู่กูยิงอยู่
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนโอ้มึงจะโดนให้กูยังไง
โดนแล้ว
โอเคโดนทันที ลงได้ยังไง
ไปเข้าปากมันดิ
โอ้ได้ เข้า เข้าได้ละเข้าปากเลย
ไปมันแดกซะ
เข้าเลยเหรอ เข้าไง
ไปให้แม่งไปมอบซะ
ไปเป็นอาหารไททันซะ
เข้า
โอ้ย อีเหี้ย
เออ เข้าไง
ไปเป็นอาหารไททันซะ
โอ้
เฮ้ยอ่านคือไม่อ่าน quest อย่าลืม
quest สี่เสร็จแล้วนะฮะต่อมาจะเป็น side quest ใช่ไหม ใช่ side quest ต้องไป farmhouse นะฮะ
ทำไง
ก็กลับสิครับจะอยู่นี่ต่อหรือไงหรอ
เออว่ะ ฉลาดไม่น่าเข้ามากับมึงเลย
จริงกูเข้าคนเดียวพอนะ
นี่ขอหนึ่ง
ไม่สนนะกูโดแล้วกูวิ่งแล้ว กระตุกไอ้สัส นะผมไปแล้วบ๊ายบาย
เออไม่เอาดิเออ
ไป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 
กลับแล้ว
เอาไป
บ๊ายบาย
ไปด้วย
จะเก็บ gunpowder ก่อนยังมีเศษอยู่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องละเอาของเขาไปก่อนใจมานี่ก่อนหันหลังมาดิ
เนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมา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 
มานี่มานี่มาอยู่ตรงนี้
มามา
ไปเข้า
โอ้แม่งมียี่สิบเอ็ดอันสบายแล้วชาติเนี้ย
ไปไม้ได้
กูมียี่สิบห้าอัน
ถ้ารวมกันก็สี่สิบกว่าอัน ไป farmer ไป
โอ้โห
ไป farmhouse กัน
เออไม้ถ้าเกิดเขาให้การออเดอร์แล้วมันแลกได้มาให้ด้วยกันมีรายได้ดีๆก็มาให้ด้วย
ไม่มันต้องเอาไปใช้ในด่านอื่น
อ๋อเออนานปะ
ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
โอเคเริ่มนั่งนั่งนานแล้ววันเริ่มปวดตูด
ปวดตูดก็ยืนเล่นสิครับ
บ้าวะเขียนยืนเดี๋ยวเปลี่ยนท่าแล้ว
โอ้ท่ายาก
ท่านั่ง
โหเล่นท่ายาก
เล่นท่ายากเก่งนะเราเนี่ย เอ้ยมึงเลิกแลกสิครับกูจะแลกบ้างครับ
แรกอะไรวะ
กูแลกทำไมเนื้อแม่งก็เยอะเหลือเกิน แล้วแม่งไปทางไหนวะ
ไป ทางนั้น
ทางนั้นนะทางไหน
มันได้หา farmhouse ใช่ปะ
ใช่ฟาร์มเฮาส์ โอ้ไม่ต้องหาอะไรเหี้ย วิ่งไปไหนก็เจอ
รอด้วย
เร็วดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นแหละ
ไปรอรอ
สุด
นั่นแหละ
ก่อนรอคุณเบสก่อนรอคุณเบสก่อน
คุณอาท่านไปต่างหากปะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ map ไม่โหลดอะผมเห็นน่ะ
ตรงนั้นไง ใช่ป่าวะ
เชี่ย
ใช่ป่าวะเออใช่ใช่ใช่ตามมาตามมาผมจะลองดูลองทาง เอาหาย ไปไหนกันหมด
อยู่ไหนวะ
Creeper โอ้โห โหกี่ตัวนั่นน่ะ
ไปดีวะ
ไปดูคลิปผมเองนะจะได้รู้ว่ากี่ตัว
ตู้มโกโก้คัน
แม่งโอ้มากี่ตัวก็ไม่รู้ ไปเข้าบ้านครับ
โอ้โหฟาร์มสวยดี
อลังการไหมล่ะมึง
เออใหญ่ดี
มึงจะทุบทำไมวะ อ้าว
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูรู้แล้วกูจะกรี๊ดทำไมวะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวสลามไงครับ
เออบน
เยอะจังเลย
ปั๊มโซได้เลยอ่ะเอาง่ายๆ
กูอยากเล่นฮอน
ก็ไปเล่นดีครับ
เอาฮอนมาผสมกับ Minecraft โคตรเท่เลยเหี้ย
โอ้โห มาครับมุมมองแบบ เยี่ยมี skill ด้วยไอ้สัตว์
ใช่ Thank you สเตนอะไรวะ
แตงแตงกิ้ว
เออกูรู้แล้วแต่กูอ่านเฉยๆกูรู้
ขอบคุณคนแปลกหน้า
แต่ Minecraft มุมมองมุมมองกับฮอนก็ไม่ค่อยไหวนะ
ไปลง เหี้ย อ้าว เปิดไอ้สัตว์
ดับเบิลเทลไหนวะ
ไป
ออกเลยเหรอ
ไม่ต้องฟังแม่งภาพ ภาคข้าม
ไปไหนต่อ
ไปสลาม
ไปไหนต่อ
ไปไหนวะ ไป สลามควีน ไปหาสลามควีนนั่นแหละ เออ
โอเคสลับตัวใหญ่ใช่ไหม
มันทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ อ้าว ซาตีอะ
หึมีอะไรเหรอ
ตาตีตาตีหาย
ตาตี ตา ตาตี ตาตีโดของอยู่เหรอ
เหรอวะ
มึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวรู้มาตามทาง
จะบอกนะว่ามึงลงไปแล้วอะ
เออ
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
กูถึงว่ากูเห็นชื่อใครอยู่ตรงนี้เฮีย อ่านไอ้ไตจริงๆด้วย ลงซะเร็วเลย
ว่าแล้วไอ้เหี้ยหาแม่งไม่เจอ
โอ้ใช่ชื่อไตเว้ยกูเจอชื่อเนี่ยสลาม สลามคิง ตายแล้ว
มันมีลูกอีกนะ
นิดเดียว
เฮ้ย เอา เอา ไอ้ของของดอกไม้ให้ผม
อะไรวะ Queen X Train
เอามาเอามา เอามา เอามา
อ่ะทิ้งละ
ถ้าดีนะที่กูไม่ใช้ ถ้ากูไม่เปิดเซิร์ฟได้ปลั๊กอิน
แล้วแล้วแล้วคีแม็กคีแม็กมาทำอะไรได้
คิดมาเหรอ เอาไปกินได้
ทิ้ง
ได้
ทิ้งไปเถอะเหี้ย ไม่ ไม่มีประโยชน์แรงนั้นอะ
เออหรือบอกเลยถ้าเสียงไมค์กูช็อตก็ขออภัย
เสียงไมค์ใช้กูเลยเหรอครับ
ไม่ไรหรอก
คุณไม่สุภาพเลยเนี่ย
ภาษาแคสเกมด้วยกัน
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้วพูดเล่นนะ ไม่รอกันเลยว่ะทีนี้ไม่รู้ทางอยู่
มันก็เดินขึ้นมาสิ
ใช่ใช่
เพราะผมรู้ทางไง
ใช่
ผมก็เลยเดินมั่วเลย
แม่งเอ้ย นี่ไม่รู้ทางว่ามึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
ตา ตาตีไปรับหน่อย
อ้าว
ตาตีไปรับหน่อย
ฮะกูไปถึงตรงนั้นแล้วไอ้ตรงถ้ำนั่นน่ะ กำลังจะไปอยู่
กูยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ย นี่ขึ้นมา
เฮ้ยมึงมึงหัดรอคนเขาบ้างสิ
โอเคเจอแล้วไปเดินไปเลย
ได้โกนาเก็ตสามอัน โอ
เฮ้ย
กูมีสามอัน
เค
ไฟหยิบไว้หน่อยอันหนึ่ง
เฮ้ยกูมีเศษทองสามอัน
มันได้มามันให้เลย
อ๋อ ถึงว่ามา
หา
เฮ้ยโกนาเก็ตอ่ะแบ่งมาหน่อยอันหนึ่ง
หา ไม่มันให้เลย
เหรอเออวะ
เออ
ลืมเลย
ให้หาภูเขา
เอาเฮียหายสัตว์
อะไร
กดเทศหาย
โอ้โห
เฮ็ดเป็ด กูไว้ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาตาตีมึงไปมึงหัดรอคนที่ เคยเล่นแต่ไม่รู้ทางมึงดิ
อยู่ไหนวะไอ้ไม้อยู่ไหนวะ
อืมกูต้องหามึงใช่ไหมเนี่ย
อีกแล้ว
คุณเบสครับ
กูไม่รู้ทางเลยเว้ย
อือหืออ่ะเอาทีพีมาอ่ะทีพีมา โอ้โห
ต้อง
creeper
กูเจอแล้วไม่ต้องแล้วกู
อีตัววะนั่นน่ะไอ้เหี้ย
กูยิ่งถึงไม่อยากไปทาง
อืม
แหวควาย creeper กูเร็วกว่ามึงเว้ย
ตาตีแม่งโซเยอะไปไหนวะ
ไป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 เลยไปเลยกูเห็นแล้ว
ข้างหลังกูนี่เอง
แม่งเอ้ยนักเก็ตหาย
เฮ้ยตาตีมึงมารับหน่อยดิ
เออ
ฮะทางนี้
เฮ้ยไม้นักเก็ตหายเฮีย
นักเก็ตไฮเหรอ
เฮ้ยผิดทางเอ้า
เออ
ซื้อใหม่สิ
ออกไปแลกของเหรอ
ไหนมึงวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่
เดินตามทางดิ
อ๋อ เฮ้ย
เราเจอแล้ว ไม่นักเก็ตกูหายเฮียหายไปสามอัน
หายหรือได้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ในข้างในเลยใช่ป่ะที่มันไม่ต้องใช้ปุ่มกดกูกำลังจะมาวางที่มันให้มัน กดกดเลขสามมันจะมาใช่กดมาวางเสร็จแล้วแม่งหายไปไหนไม่รู้กูนึกว่ามึงกูทิ้งไปแต่ก็กูไปเดินเก็บก็ไม่มีเฮียหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยมา ปัก จำไว้ เจอตาที่เจอตาตีสองหนึ่งสองหนึ่งอย่าไปเล่นด้วย
เพราะ
ทางแม่งก็โคตรรันทดเลยมึงไปสร้าง
ไอ้เหี้ยชอบไปกับคนแรกไปดิ
ไหนวะ
ให้พิธีกรเขานำเราเป็นตากล้องไม่นำสไปเดอร์หายตัวมาได้นะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้สัตว์จะตายเฮีย
เห็นแต่ตาไง ลงล่างใช่ป่าวะ เอ้ยมันมีทางขึ้นเหรอวะ
ลงล่างอะถูกแล้ว
เอ้ยเขาปรับ สูง ก็ สูงนี่หว่า อ๋อตรงนี้นี่เอง ลองกดปุ่มสิครับ
กูได้แล้ววะ ตัวอะไรเนี่ย
คน
อ๋อคนใส่หัวแล้วเหรอ
ซอมบี้ใส่หัวหา
เออใช่ เอาดีว่า เนี่ยเฮ้ยกูขอนี่ดิกางเกงอย่างนี้ป่าวะเออ
อืม
กางเกงอีเหี้ยพังแล้ว
เก็บไว้ เออช่างแม่งเถอะเอามาเลยอันนี้กูก็เก็บไว้ กว่าจะพังแค่นานจริงๆ
กางเกงกูพังไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาเย็นใจเอาไปเลยเก็บกัน
เออถ้าได้เสียงถ้าได้ยินเสียงอะไรบ้านผมก็ขอขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยกูไม่เอาก็ได้
พอดีมาที่บ้านแม่งส้นตีนไอ้สัตว์
ไม่ต้องสนใจครับ
อย่าให้กูร้องขึ้นนะกูเตะมึงคอหักได้นะไอ้สัตว์
ไปโอ้โห
มีเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนครับ มา ไอ้นี่แหละ เราจะ เอ้ย ถามจริงเราอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เวยไปดูนะเว้ย เดี๋ยวเวลามาต่อ
หรือจะหรือว่าจะไป part เดียวจบ
ข้างบนข้างบน
ฮันเดียวจบห้อง
เฮ้ยพันเดียวจบก็ได้
อาจจะเป็นสองสาม part นะฮะ
เออได้อีก
กูได้ของจากซอมบี้
เดี๋ยวขึ้นไปหน้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าปราสาทเดี๋ยวเอาตัด part ละ
เดี๋ยวของ เดี๋ยว
ไป
เฮ้ยไปไหนแล้ววะเร็วจังวะกูลังหา
อุ้ย เหี้ย
เฮ้ยใครมีอะไรของกินของมาดิ
บอกเองแม่งกูเป็นคนบอกเองว่าจะไม่ให้ติดเรทเนี่ยนะแม่งมีคำหยาบสุดท้ายกูก็พูดเอง
กระตุกโอ้โหสุดยอด เออ
เฮ้ยเร็วๆขอนี่หน่อยขออาหารหน่อยใครมี
อ่ะหนึ่งสิครับกูยิงอยู่
นั่นไงคำหยาบ
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมแหลกๆวะ
รับกันปล้นเลย
ไม่ติดวะ
ออกไปนะผัวเซิร์ฟเน็ตตอนนี้เน่า
ถ้าไม่แหลกนะกูก็เก็บมันได้ทั้งแมปแล้ว
เซ็งเป็ดเลยนักเก็ตหายเอาไงดีวะ
อ่ะพูดพูดอีกแล้ว ลงไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ
ทำไมจะอ่านเวเขาก็ไม่เอาละ
โอเค มาเร็วสิ เออ อุ้ย ใครยิงปุ๊บ มันต้องมีบ้างนะคำหยาบ ใช่ไหมครับ
ต้องการนักเก็ต
โอ้
ไป
สไตล์อีกแล้ว
เปิดฮาเร็มมาซอมบี้
ใครขโมยของกูไปใหญ่กูรู้นะ
หาเล่นกับซอมบี้พ่อง
อาเลมเช็ค
เกิน
เฮ้อ
โกโรเตโลเอ้ย
จะตัดจะตัดก่อนไหมอุ้ยเหี้ยค้าง
โอเคเดี๋ยว
ตัดก่อนไหมครับ
เอาเป็นว่าตัดแค่นี้ก็ได้
เออบอกลาบอกลาทุกคนเลยครับ
โอเคไปแล้วครับ
เออเออมึงบอกแค่นี้เองเหรอ
ฮะ
จริงไปแล้วครับที่
คุณจะบอกอย่างอื่นเหรอ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วก็ออกไปดิไปแล้ว
เออไปแล้วไปแล้วจริง
บน